แพท พาวเวอร์แพท เตรียมพ้นโทษ หลังติดคุก สิบหก ปี หก เดือน หากย้อนไปเมื่อ สิบหก ปีก่อนกับข่าวช็อกวงการบันเทิงไทย ที่นักร้องชื่อดังขวัญใจวัยรุ่น แพท พาวเวอร์แพท หรือแพทวรยศบุญทองนุ่ม ที่ถูกจับตัวเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครัว เพื่อจำหน่ายและเสพ โดยศาลตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปี และปรับ หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งถูกคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี ถือเป็นข่าวที่สร้างความตกใจให้แก่วงการเพลงอย่างมาก ซึ่งตลอดเวลาที่แพท พาวเวอร์แพท ใช้ชีวิตอยู่ในคุก เจ้าตัวได้บทเรียนมากมาย ยอมรับผิดและยอมรับในสิ่งที่ตนทำลงไป มุ่งทำแต่ความดี เป็นครูดนตรีให้กับผู้ต้องโทษคนอื่นๆ ตลอดจนเรียนจบปริญญาตรี ซึ่งที่ผ่านมา แพท พาวเวอร์แพท ประพฤติตัวอยู่ในกฎระเบียบของเรือนจำ จนได้เป็นนักโทษชั้นดี และได้รับการลดโทษมาเรื่อยๆ โดยล่าสุดก็มาถึงวันที่เจ้าตัวรอคอย เพราะแพท พาวเวอร์แพท นั้นจะได้รับการปล่อยตัวเตรียมพ้นโทษเมื่อในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ได้ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ นอกรั้วเรือนจำด้วยวัย สี่สิบ ปี ถึงเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่สำหรับเจ้าตัวและครอบครัวเป็นอย่างมาก